ปีนี้เนี่ยคาดการณ์ว่ามันจะแล้งมากขึ้นเป็นปีเอลนิโญนะครับมันอาจจะส่งผลให้เกิดการเผาไหม้ มากขึ้นแต่สิ่งที่มันทำให้เกิดวิกฤตที่ต้องมีการประกาศฤดูฝุ่นเนี่ย มันมาจากส่วนที่เกิดการเผาในที่โล่ง ก่อนอื่นเนี่ยพอพูดถึงฤดูฤดูที่บอกว่าเป็นฤดูฝุ่นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นฤดูกาลว่าเป็น ฤดูฝนฤดูร้อนฤดูฤดูหนาวอะไรนั้นนะครับแต่เป็นช่วงที่มันเกิดผลกระทบจากฝุ่นละอองในอากาศมีผลต่อสิ่งแวดล้อมมันหมายถึงช่วงเวลาที่เกิดฝุ่นโดยเฉพาะ PM สองจุดห้า เนี่ยสูงกว่าปกตินะครับปัจจัยของการเกิดฝุ่นละอองเนี่ยมันมีอยู่หลายอย่าง ส่วนหนึ่งก็ในธรรมชาติก็มีอยู่แล้วนะครับเกิดจากการปลดปล่อยโดยกระบวนการทางธรรมชาตินะครับแต่ไม่เยอะนะครับส่วนที่เยอะที่สุดเนี่ยก็คือมาจากฝีมือมนุษย์ ฝุ่นละอองที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดการก่อตัวจากปฏิกิริยา ทางเคมีโดยเฉพาะการเผาไหม้ นะครับแต่สิ่งที่มันทำให้เกิด วิกฤตที่ต้องมีการประกาศฤดูฝุ่นเนี่ย มันมาจากส่วนที่เกิดการเผาในที่โล่ง การเผาในที่โล่งเนี่ยจะมีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งในภาคของการเกษตรอีกส่วนหนึ่งของการเผาในที่โล่งที่มีปัญหาเยอะจนต้องประกาศฤดูฝุ่นในภาคเหนือเนี่ยก็คือ ไฟป่าเผาป่า นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากประเทศเพื่อนบ้าน ฝุ่นเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย บางทีเพื่อนบ้านก็ส่งมาให้เราบางทีเราก็ส่งออกไปให้ประเทศเพื่อนบ้านในรถยนต์เราก็ใช้น้ำมันใช่ไหมครับน้ำมันเวลาเผาไหม้เนี่ยมันก็จะเกิดส่วนหนึ่งก็เป็นฝุ่นละออง น้ำมันที่เกิดฝุ่นละออง PM สองจุดห้า เยอะเลยก็คือพวกน้ำมันดีเซล ที่ใช้ในรถบรรทุกขนาดใหญ่หรือรถกระบะนะครับ ในอุตสาหกรรมที่ใช้เชื้อเพลิงอื่นๆเช่นน้ำมันเตาหรือกระทั่งใช้พวกไม้ฟืนหรือถ่านหินนะฮะพวกนี้จะเกิดมลภาวะทางอากาศเยอะพอสมควรถ้าเกิดการควบคุมไม่ดีนะครับ มันมีข้อมูลการวิจัยว่าผลกระทบ ทางเศรษฐกิจเนี่ย เยอะนะครับในเดือนเดียวเนี่ยเราสูญเสียเป็นร้อยล้านเหรียญสหรัฐเลยนะฮะจากเรื่องของ การท่องเที่ยว แล้วก็ส่วนหนึ่ง จากการที่ต้องไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลซึ่งเป็นการสูญเสียทางเศรษฐกิจมีงานวิจัยของธนาคารกสิกรไทยออกมาตรงนั้นด้านสุขภาพเนี่ยมีผลกระทบ ในหลายๆโรคนะครับจากงานวิจัยของทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เองจากมหาวิทยาลัยอื่นเช่นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับหรือว่าทั่วโลกเนี่ยเขาให้ความสนใจเรื่องสุขภาพแล้วก็มีงานวิจัยออกมานะครับโรคที่เกิดจาก ผลกระทบจากไอตัวฝุ่นละอองโดยเฉพาะ PM สองจุดห้า นะครับก็จะมีพวกโรคทางเดินหายใจเช่นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับโรคหลอดเลือดสมองนะครับโรคไอพวกสโตรกนะครับแล้วก็หอบหืดนะครับอันนี้ชัดเจนเพราะว่าข้อมูลจากผู้ป่วยเนี่ยที่เข้าโรงพยาบาลในช่วงที่เกิดฤดูฝุ่น ที่ว่าเนี่ยนะฮะ มันสูงกว่าปกติแล้วก็มีงานวิจัยตรงนี้มาสนับสนุนเยอะเลยครับ ทีนี้พอมาภาคใต้ภาคใต้เนี่ยในช่วงช่วงนี้เราไม่ค่อยโดนผลกระทบอะบางทีอาจจะโดนบ้างนะครับถ้าลมพัดมาจาก ประเทศกัมพูชาแล้วก็ข้ามอ่าวไทยมาเราก็จะโดนบ้างแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ปีที่เราจะโดนเยอะก็คือเวลามีการเผาในภาคใต้ข้างล่างของเราอะ ประเทศอินโดนีเซียที่มีป่าพรุนะครับป่าพรุที่เขา เกิดไฟไหม้บ่อยๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะช่วงประมาณเดือนสักมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาช่วงนั้นเขาก็จะเกิดการไฟไหม้เยอะนะครับแล้วถ้าลมลมมรสุมพัดมาที่ที่ภาคใต้ของเราเราก็จะได้รับผลกระทบ ปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะฮะเราก็โดนผลกระทบนะครับปกติในเมืองใหญ่ๆอย่างอย่างภาคใต้ของเราก็จะมีหาดใหญ่มีภูเก็ต เราเราก็มีไอ้แหล่งกำเนิดของเราเองเช่นพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเราเผาพวกไม้ฟืนอะไรต่างๆนะครับมีจาก รถยนต์แต่ก็มีการระบายได้ดีแล้วก็ไม่ได้หนาแน่นเหมือนเหมือนกรุงเทพนะครับอีกส่วนหนึ่งในในภาคใต้ของเรามีพื้นที่ที่มันเกิดการเผาไหม้อยู่บ่อยครั้งก็คือป่าพรุควนเคร็งนะครับที่ ครอบคลุมสามจังหวัดก็คือนครศรีธรรมราช เป็นหลักเลยแล้วก็มีพัทลุงแล้วก็มีสงขลานิดหน่อยปีนี้เนี่ย คาดการณ์ว่ามันจะแล้งมากขึ้นเป็นปีเอลนิโญมันอาจจะส่งผลให้เกิดการเผาไหม้ มากขึ้นพอปีไหนอากาศมันร้อนมันแล้งปีนั้นก็จะเกิดปรากฏการณ์เอลนิโญซึ่ง มันไป สอดคล้องกับการเกิดไฟป่าหรือไฟที่มันเกิดการเผาไหม้เยอะมากเลยนะครับแล้วเราก็ได้รับผลกระทบ ทุกปีที่เป็นเอลนิโญนะครับ